สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะผมวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ combo set ที่เพิ่มความถึกให้กับตัวละครเราเป็นอย่างมากเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าตั้งแต่อัพ patch มามีคนเนี่ยบ่นกันว่าแบบตัวละครบางจังตายง่ายร่วงไวเกินเลยวันนี้ ผมก็เลยมาแนะนำ combo นี้เลยนะท่านผู้ชมเพราะผมนำด้วยทางด้านของเอล็อกเอล็อกเนี่ยโดน buff มาใน patch ล่าสุดก็คือเพิ่มเลือดจาก 3 หน่วยเป็น 5 หน่วย รวมทั้งหมดเป็นเวลา 10 วิก็เท่ากับ 50 หน่วยก็คือแบบเพิ่มเลือดมา 50 หน่วยเลยก็คือแบบถือว่าเยอะมากๆนะครับผมที่สำคัญวันนี้ผมเอามา combo เพิ่มคู่กับทางด้านของลูเกลต้านะลูเกลต้าเนี่ยเพิ่มเลือดเราเนี่ย50 หน่วยถ้าแบบยิงได้1 kill ก็25 2 kill ก็เป็น 50 นั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมจะแบบใช้บัตรซื้อของออนไลน์ ซื้อชิปอัพเลือดเพิ่มเลือดให้เราเนี่ยเป็น 280 หน่วยบอกเลยว่าโคตรถึก ไม่พอไปเท่านั้นเรายังมาเพิ่มความถึกอยู่ที่โลกับอันโตนิโออีกจากเลือดเนี่ย280 บวกอีก 30 เป็น 310 หน่วยแบบปกติคือตลอดเวลาทุกวินาทีเลือดเราเนี่ยจะเท่ากับ 310 หน่วยตลอดเวลานะผมก็คือแบบได้เปรียบศัตรูมากๆเลยคือโดนซองสองนัดอะไม่ตายแน่ๆถ้าไม่โดนหัวอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมเอามา combo คู่กับไนลิเพิ่มเติมเพราะว่าไนลิเนี่ยจังหวะวาง ice wall ปุ๊บเนี่ยเลือดเราจะได้ทันที 10 หน่วยนะผมแล้วก็จะได้อีก 20 หน่วยต่อจากนั้นอีกประมาณใน 3 วิก็คือจะได้ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอีก 30 รวมกันฮิวเพื่อได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะท่านผู้ชมก็จะมีให้ได้ของตัวล็อกคูลใช่ไหมมันจะมาลด cooldown ของไอตัวอัลล็อกของเราเนี่ยจาก cooldown เนี่ย45 วิจะเหลือประมาณ 38ถึง39 วิถือว่าแบบว่าเร็วมากๆ เราเปิดในตอนจังหวะวิ่งไล่ เปิดจังหวะวิ่งหนี เปิดจังหวะจุกเปิดจังหวะบวกได้หมดก็คือได้ทั้งเลือดได้ทั้งความเร็ว ถือว่าแบบครบจบในเอล็อกเลยตัวนี้ผมเป็นตัวที่แบบตึงมากๆในสมัยก่อนสมัยนี้ก็ยังน่าใช้อยู่นะเอาละวันนี้ก่อนไปรับชมเกมมันก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปรับชมเกมกันเลยไป เอาละท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในเกมกันแล้วนะผมสิ่งแรกที่ผมจะทำเนี่ยผมจะขึ้นไปที่บนสวรรค์ชั้น 7 หรือว่าบนเลข 7 นั่นเองไปละจ้า มาท่านผู้ชม คือจะบอกว่าลูเกียวต้าเนี่ยสามารถเก็บ stack ข้างบนนี้ได้นะครับผมแต่คือเราต้องห้ามตายก่อนที่จะแบบบินออกไปนะไม่งั้นมันจะหาย นี่ป่ะหายก็คือแบบเลือดเหลือ200แบบเท่าเดิมนี่ป่ะ <laughs> โอเคตอนนี้ตังพอนะผมเหลือแค่จะออกไปยังไงให้มี stack ได้ อุ้ยไม่ตายเหรอ โอเคเรามี2 stack พอดีในตอนออกไปแล้วก็ดูนี่เป็นไง2 stack เป๊ะๆนะครับผม เอาละมาเดี๋ยวเราไปลงไปข้างล่างดีกว่าตอนนี้มีเบอร์2อยู่ข้างล่างคนเดียวนะครับผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนไปลงที่ไหนนะมันก็จะไปโผล่ตรงเพื่อน มาวันนี้ผมจะเลือกใช้เป็นหน้าของซองครัวนั่นเองเพราะว่ามันแรงแรงแบบแรงสุดๆเลย เอาละมาคอยดูครับผมอันดับต่อไปเราต้องใช้หน้าของบัตรซื้อของออนไลน์นะครับผมเพราะว่าบัตรซื้อของออนไลน์เนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยได้ซื้อชิปอัปเกรดนะผมก็คือเลือดนั่นเอง ขอมาเหยียบกันแล้วกันนะอุ้ยเมืองโปรดเราไม่มีใครลงเลยหรอวะเป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวท่านผู้ชม อะไรเนี่ยทุกคนตอนนี้ผมจะเหยียบก่อน ตอนนี้เรามีเหรียญทั้งหมด600แล้วนะครับผมจะแบบว่ามาทิ้งกงทิ้งเกาะทิ้งหมวกก่อนว่าเขาบอกว่ามันต้องทิ้งก่อนไม่งั้นเนี่ยมันจะ bug damage นะพี่มันจะแบบไม่ถึกโอเคมันเป็นความเชื่อของชาว Free Fire นะผมก็ลองแบบลองเชื่อหน่อยสักหน่อยละกัน <laughs> จริงๆเนี่ย skill ไอ้หลอกไม่ควรแบบว่ากักใช้นะทุกคนถ้าใช้ได้ใช้ไปเลยนะเพราะว่ามัน cooldown นิดเดียวเอง ไม่ทันว่ะ เนี่ยใช้วิ่งไปเลยก็ได้นะ แต่มันไม่ทันแล้วนะครับ ไม่ทันแล้วอ่ะทีนี้เราลงมาถึงพื้นใช่ไหมเราต้องมีเหรียญก่อนแล้วก็เข้ามาร้านค้าส่วนตัวนะผมแล้วก็มาซื้อนี่เลยเกาะเสริม HP ทุกคนดูนะเลือดจาก250จะเป็น280หน่วยซื้อนี่ด้วยผมกันหัว ซื้อแม็กลั่นนะครับผมซื้อนี่ด้วยแล้วก็ซื้อท้ายลูกซองด้วยนะจริงๆแต่ว่าตังค์ไม่พอนะครับนี่ผมลืมซื้อท้ายลูกซองช่างมันละกันค่อยซื้อใหม่ เพราะเรามีบัตรออนไลน์อีกตั้ง1ใบนะครับผม เอ้า มีคนลงข้างในกับเพื่อนเหรอ เดี๋ยวเข้าไปละโอเคเบอร์4จัดการได้ละ ก็ไม่ต้องไปแล้วงั้นอะ น่าจะมีตัวลงแค่แบบลงมานิดๆหน่อยนะครับ เมื่อกี้เมืองนี้มันมีคนแบบลงไม่ทันตรงที่เราขึ้นเนาะมันต้องวิ่งมาฟาร์มตรงนี้แหละผมคิดว่านะครับ มีไหมโอ้ยนี่มีกล่องศพ นี่ไง อู้ไม่ตายว่ะ ล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่งนะจ๊ะ มี2ตัวเหรอนี่ทุกคนครับผมในจังหวะเล่นเนี่ยเราสามารถเปิดแบบ ไอ้ตัวนี้แบบเร่งความเร็วของตัวเราได้นะ ที่แบบเพิ่มให้ตัวเราแบบไม่เป็นขาตายเกินไปอะวิ่งเร็วขึ้นมานิดหน่อยอะ นึกว่าเขาจะชาร์จผมแต่เขาไม่ชาร์จนะ เขาวิ่งหายไปเลยอะมาซื้อศัตรูมาซื้อเพื่อน
Hitless mission accepted.
เปิดตาล่าด้วยนี่ไงเพื่อนเรากำลังล่าอยู่ตัวตาล่าสังหารเรามันชื่อว่าลิสต้านะครับ โอเค แมวสังหารลิสต้าได้ละ เราจะลองเปิดโดรนดูคนแถวนี้ดูแล้วกัน เฮ้ย โดรนบินกลับไป เสร็จแล้วก็มีคนอ้าวก็มีคนเข้ามาที่ตู้นะครับผมเอาละเร่งความเร็วโดยเอล็อก ในจังหวะบวกก็แบบสามารถเพิ่มเลือดได้ด้วยนั่นเองนะครับผมตัวนี้ดีมากๆฝันดีครับน้อง ตะขบน้อยคนนี้หรือเปล่า
Triple kill.
เรียบร้อยตีนี้น่าชุบกันได้หมด มีคนลงใหม่ด้วยตรงนี้ ครับผมใส่กันละ มาไม่ทัน
Quadra kill.
หมายถึงมารัดไม่ทันน่ะ มารัดไม่ทัน อ้าวกบฏนุ่นดาวอีกหนึ่งนะครับผม นี่ทุกคนไม่ต้องการตัวแบบลั่นลงลั่นเร็วก็ได้ครับผมเพราะว่ามันสามารถยิงได้เร็วอยู่แล้วนะปืนอ่ะโดยทั่วไปอ่ะอยู่ที่ skill ปืนนะครับ อันนี้ก็แบบมันจะเพิ่มแบบ skill play ให้เราก็คือเราต้องแบบพึ่ง skill play ค่อนข้างสูงมากขึ้น ก็คือมันแลกมาอย่างเช่นแบบเราต้องการยิงแรงไหมต้องการยิงเร็วไหมแต่ตัวเราจะบางลงนะอะไรแบบนี้หรือว่าเราต้องการตัวเราถือขึ้นแต่เราก็จะยิงช้าลงยิงแบบเบาลงอะไรประมาณนี้นะครับผม
Dominating.
มีการสู้กันตรงตู้ข้างหน้าผมนะ เฮ้ย
Unstoppable.
มีไหม
Rampage.
ไม่มีหรอ แล้วเพื่อนตัวนี้มันเดือดกระจังวะน่ะตายกันไม่หยุดเลยเขาดู ตัวนู้นเพื่อนตายไม่หยุดเลยนะครับ ซื้อวงดูด้วยแล้วกัน
Hitless mission accepted.
นี่เปิดตาล่างให้เพื่อนไม่ให้เพื่อนแล้วให้เราด้วยแหละ มีศัตรูอยู่ซ้ายมือนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวแอบหรือเปล่าหรือว่าตัวหลงหรือว่าตัวเหลือ เนี่ยทุกคนต้องแบบสังเกตดีๆ <laughs> เอหลอกเราเนี่ยครูดาวจะเสร็จอีกแล้ว เมื่อกี้เขาวิ่งลงไปเหรอ มันจะมีตัวอยู่หลังเนินนะครับผม หรือว่าหลังคอนเทนเนอร์ก็ไม่รู้ เรามี
Killing spree.
ศัตรูที่จะเลือกที่จะวิ่งหนีว่ะ ศัตรูเลือกที่จะวิ่งหนีนะครับ แต่ก็ save ไปก่อนเพราะเมื่อกี้มันมีหมี tag หัวเรา
Killing spree.
เขาน่าจะไปเก็บศพป่ะ นี่เรามาเก็บศพเดิมได้นะครับผม โอเคเพื่อนเกิดใหม่ละโอ้ยคัดจมูก จะจาม เด้งเลือดครับผม มาดิเลือดเราเต็มนะ เราบอกไว้ก่อนเลือดเราเต็มนะ
Killing spree.
ที่ยิงมาน่ะเข้าแค่เกาะเรานะเพื่อน ตอนนี้เบอร์4ขยับลงมาใกล้ผมละ
Killing spree.
เฮ้ยเสร็จแล้วมีคนลงศพเดิมตรงนั้น อ้าวลงศพเดิมหมดเลยนี่หว่า
Killing spree.
เอาละผมว่าได้เวลาที่ผมต้องไปรวมกรุ๊ปกับเพื่อนแล้วตอนนี้ผมฆ่าไปถึง12 คิวแต่ว่าไม่มีศัตรูแบบว่า ไม่มีทีท่าจะลดลงเลยอ่ะคนเหลือเยอะมากนะครับ โอเคเบอร์2น็อกดาวน์ผมต้องรอชุบเพื่อนละ รอชุบเพื่อนดีกว่า นะบอกให้เพื่อนกดตายเลยได้ไหมเนี่ย โอเคเพื่อนกำลังตายอีกหนึ่งนะครับผม โอเค
Killing spree.
มา เราต้องครองตรงบริเวณนี้ให้ได้เนี่ย ต้องเช็คคนให้ทั่วว่ะแต่ไม่มีแบบตังค์ซื้อโดรนทุกคนผมสามารถซื้อเพื่อนได้เรื่อยๆนะครับแต่ซื้อโดรนไม่ได้ตอนเนี้ย เพื่อนไม่ยอมมาลงกับผมเลยอ่ะมาลงดิเพื่อน สวยมาลงมาลง เนี่ยจะลงแยกทำไมอ่ะ <laughs> ตัวนี้ก็แบบมีของให้เยอะมากแต่เพื่อนแบบไม่ยอมมาลงนะครับ ของเยอะขนาดนี้ยังจะไปลงที่อื่นอีกเหรอวะเพื่อนเอ้ยอะ ผมไม่มีตังค์ซื้อเพื่อนแล้วผมตังค์ไม่พอนะ เฮ้ย งานเข้า อ๋อ
Team Wipeout.
ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน
ขอบคุณนะ
โอเคมีตังค์800ละเอ้ยตัวนี้มาจากไหนแสดงว่าแอบอยู่นานแล้วนะแล้วแบบศัตรูไม่ได้ขยับตัวอะไรเงี้ย
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
เอาละครับผม เดี๋ยวเตรียมตัวลุยต่อได้ คนเหลือตั้ง10 กว่าคน ตอนนี้เราครองบริเวณโซนตู้เนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบนะผมถ้าเราไม่เสียตรงพื้นที่นี้ไป แต่ถ้ามีศัตรูมาบุกก็ เล่นยากอยู่ <laughs> เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างแคบนะครับ ของเพื่อนผมไม่ค่อยพร้อมเลยไง เพื่อนตายบ่อย มีคนเปิดตู้ข้างล่างน่าจะอยู่ในตู้เลยปะเนี่ย ของวงฝั่งนี้จะมีคนดันมาเยอะปะวะ ต้องมาส่องดูนะครับ เราไม่มีเซนส์แบบโทรศัพท์สั่นเลยดิประเด็นน่ะ เฮ้ยมีคนค้านอยู่ใกล้ๆผม
Team Wipeout.
โอเค สวยเพื่อนสวย ช่วยกันช่วยกัน เราต้องแบบเปิดประตูวาร์ปเข้าไปในเมืองของผมต้องพาเพื่อนผมเข้าไป เฮ้ย โอเคตั้งไอ้บอลก่อนซ้ำกันดูเดี๋ยวโดนที่อื่นยิงมาเดี๋ยวแตก
Killing spree.
เดี๋ยวโดนทางอื่นยิงมาเดี๋ยวร่วงนะครับผม เซตนี้ก็ผมยังไม่ได้แบบเล่นจังหวะเทรดที่คนได้ดูเลยนะว่าแบบมันถึกมากแค่ไหนแต่ก็มีจังหวะที่แบบว่าโดนศัตรูยิงเยอะอยู่นะผมก็ถึกพอสมควรเลยนะ
Killing spree.
ถึกมากก็คือแบบเป็นเซตที่แบบรีเลือดได้เร็วมาก ยิ่งให้เล่นกับเพื่อนๆผมบอกเลยว่ายิ่งโคตรดีนะครับผม
วางประตูวาร์ปแล้ว
Team Wipeout.
เอ้า ปีสุดท้ายหมดพอดีก็ดูโอ้โหซอง7 ปีนี่มันแรงจริงๆเลยว่ะไร้ที่ติแบบบูย่าลองมาใช้กันดูสำหรับคอมโบนี้นะครับผม